สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ์ จอทุ่งทองเชียงใหม่ครับ อ่าเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดนะครับสันป่าตองเชียงใหม่ครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ฝนตกขนาดนะครับผม อ่าฝนตกขนาดนะครับ บรรยากาศวันนี้น้ำน้ำก่อนองนะครับผม เอ่อแต่ผมก็มาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามถ่ายนะครับ <laughs> ว่าจะถ่ายทำได้ขนาดไหนนะครับ วันนี้ฝนตกขนาดครับผม อ่าเดี๋ยวลองดูครับพี่น้องครับ สวัสดีครับป้าหลวง
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับหันหน้าตาเลยหลายติดเลยครับป้าหลวงครับอ่าไหนไหนใส่ใส่ไหนงัวมีไหน
นี่
อ่ะอ่ะผมเปิดตัวให้ครับงัวป้าหลวงเลยนะครับ ผม อันนี้กู้ไม่ลูกนะครับเนาะ
แม่ลูก
อ่ากู้แม่ลูกนะครับ เนี่ย อ่าลูกมันตัวปูเนาะ
ลูกปูครับ
อ่าลูกปูครับกู้แม่ลูกแม่มันก็สูงสักเมตรสามสิบสามสิบห้านี่นะครับ ประมาณนี้ครับ
แม่ลูกแรก
อ่า แม่ลูกแรกครับผม เนี่ย อ่าอ่าลูกมันก็ใหญ่แล้วครับตัวปูกู้นี้จะได้ครับหลวง
ห้องหกหมื่นครับ
ห้องอยู่หกหมื่นนะครับ ราคาห้องอยู่นะครับ ผมพี่น้องครับนะครับ อ่าผมก็จะพยายามอ่าเก็บเก็บภาพให้ อ่าหกหมื่นนะครับ ราคาห้องต่อรองได้เนาะป้าหลวงเนาะครับผมทำตัวฮัลโหล
นี่ห้าหมื่นสอง
อ่าอันนี้ครับนี่นั่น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 เนี่ยมาพอห้องนี้ครับ เนี่ย มันถ่ายทำลำบากหน่อยนะครับพี่น้องครับหกหมื่นครับคู่นี้อ่ะมา อ่าอันนี้แม่สาวเนาะ
นี่แม่สาว
แม่สาวครับ
ห้าหมื่นสอง
อ่าหัวโล้นแล้วนะครับ ผมทำเขาแล้ว อ่าแม่สาวครับ สูงประมาณเมตรสี่สิบห้านะครับ มีครับผม เนี่ยครับผม เมตรสี่สิบห้ามีครับผม แม่สาวครับผมนี่ ฝนตกนะครับ ห้าสิบสองนะพ่อหลวงเนาะ
ครับห้าสิบ
ห้าหมื่นสองเนาะเนี่ยวันนี้เอางัวมาสามตัวนี่เนาะ
ควายแหมคู่
อ๋อควายแหมกู้นะอ๋อเนาะอ๋อควาย
ควายคู่สามหมื่นสาม
ไอพอควาย พอควาย อ่าควายกู้ไม่ลูกเนาะ
สามหมื่นสามลูกแม่
อ่าลูกแม่นะครับกู้แม่ลูกลูกแม่นะครับนี่สามหมื่นสามครับ ราคา อ่า อ่าสามหมื่นสามนะครับ นี่ลูกมันนะครับ ลูกแม่ นี่ครับ แม่มันนี่ นี่ครับเจ้าของครับผมพ่อหลวงภูมิเมืองฝางครับหายหน้าหายตาไปหลายตีดครับกำลังป้ากันครับ ผมพี่น้องเพิ่งใจครับโทรมาโทรมาหาพ่อหลวงเอาครับฝนตกๆนี่พ่อหลวงใจดีครับ
ตกฝนตกฝนตกขายถูก
ครับ ครับขอบคุณครับพ่อหลวงมันๆครับ อ่ามาห่อแม่นี้นะครับ อ่า มามั่นลูกผสมครับ สีมันดำนะครับ ผมใหญ่ๆเอาตัวเดียวนะพ่อนะวันนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวตัวใดก็ตัวนี้
เจ็ดหมื่นสองครับ
เจ็ดหมื่นสองเนาะ เจ็ดหมื่นสองราคาห้องนะครับ เนี่ย ตัวนี้ท้องว่างอยู่นะพ่อเนาะ ท้องว่างครับผมนี่ อ่าครับผมนี่เจ็ดหมื่นสองครับต่อรองได้ อันนี้ผสมเหลือตัวเดียวนะครับ ขายไปแล้วตัวเนาะพ่อเนาะ พี่น้องสนใจครับโทรมาหาผสมมาต่อรองเอาครับขอบคุณครับพ่อวันนี้มันมันวันฝนตก อ่ามาพอชุดนี้ครับนะครับ อ่ามันเป็นตัวตัวละแม่นครับผม อ๋อคุณไม่ลูกอะครับ นี่ครับแม่มัน อ่า อันนี้แม่มันนะครับ ผมนี่ลูกมันนะครับ ลูกลูกแม่นะครับ อันนี้แม่มันนะครับ ผม อ่า เป็นลูกผสมนะครับนะ สี่หมื่นสองนะครับเนาะ ราคาสี่หมื่นสองนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นลูกผสมนะครับ พี่น้องครับ เนี่ย เนี่ย อ่า แม่มันก็สูงสักเมตรสี่สิบเนี่ยครับ ท้ายประมาณเกินนี้นะครับ เมตรสามสิบไปค่ะเมตรสี่สิบ แม่ลูกแม่นะครับ อันนี้ แล้วตัวนี้แล้วครับ
ผมนี่ขายไปแล้วครับ
อ๋อ ตัวนี้ขายแล้วนะครับเนาะ นี่เจ้าของเปิ้ลครับผมนะ
ครับผม
อ่าอ่ะอย่างก็
ไอ้เบิ่มครับ
ไอ้เบิ้มครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
เก้าสี่เก้าเจ็ด
เก้าสี่เก้าเจ็ดครับพี่น้องสนใจก็
ครับไอ้เบิ่มเป้าครับ
ครับผม สนใจโทรมาอยู่เปล่ากะ
ครับผม
อ่า อยู่บ้านหยัง
อยู่สี่ประดูครับ
อ๋อ ครับผม อยู่เมืองเปล่านะครับผมพี่น้องครับ อ่า บ้านสีภรรยาผมนะครับผม อ่า พี่น้องสนใจครับ โทรหาเปิ้ลพอนะครับผม เปิ้งใจก็โทรมา มาดูตัวมาต่อรองครับ มันเป็นแม่ลูก เนี่ยครับ ลูกมันลูกแม่นะครับ ขอบคุณครับมันมานะครับ อ่า อ่า พี่น้องครับ ผมมาดูบรรยากาศนะครับ <laughs> อ่าวอตั้งในนะครับผม นะ นี่ครับ นี่ครับสภาพนะครับผม สภาพด้านในนะครับ อ่า วันนี้เจ้าของงัวมีไหนมดมาหูครับ ผมมีก็งัวยืนนะครับ อ่า เจ้าของงัวมีไหนมดมาหูครับ มีก็งัวยืนนะครับ ผมนี่ นี่ครับ อ่า ผมจะพยายามเก็บ <laughs> เก็บมือนะครับ พี่น้องครับเจ้าของพ้นมาอยู่นะครับ มีก็งัวนะครับ เนี่ย นะ เนี่ย อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับซุ้มนี้ไหนงัวมีไหน รายงานตัวตัว
เนี่ย
อ่าตั้งใดตั้งใดเนี่ยชุดนี้กะ
วันนี้กูเป็นลูกสี่หมื่นห้า
กูไม่ลูกแม่ขาวนี่กะ
แม่ขาว
อ่าแม่ขาวนี่ครับผมแม่ขาวลูกขาวลูกตัวปูนะครับนะ อ่าสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า
ห้าห้องสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแล้วแม่ดำฮัลโหล
กู้ซื้อขาวนั้นห้องห้าหมื่นห้า
กู้สาวนี่ห้าหมื่นห้า
กู้มุกอ่ะ
กู้สาวกับดำกับขาวนี่เนาะ
ขาว
ดำกับมุกนี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่าสาวนะครับ อันนี้ อ่า
วันนี้ต่อเป็นขายใช่
อ่า นี่นี่ครับกู้นี้นะครับห้าหมื่นห้านะครับ อ่าวันนี้สภาพผลขนาดครับ ห้าหมื่นห้านะครับ กู้สาวนี่ครับนี่ นี่ กู้สาวนี้นะครับห้าหมื่นห้า กู้แม่ลูกกู้แม่ลูกนี่สี่หมื่นห้านะครับ ราคาห้องนะครับ อ่าต่อรองได้ครับผมสี่หมื่นห้านะครับ กู้แม่ลูกลูกปูนะครับ อ่าต่อเป็นขายครับไอ้บนว่าครับวันนี้
วันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบนโต๊ะครับเนี่ยครับผม
ต่อเป็นขายครับ
ใครก็ได้งัวถูกมาต่อวันนี้เนอะ
ต่อวันนี้เลย
ครับผมไอเพียนครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับใส่เบอร์ไว้ให้ขอบคุณครับมันมันครับ
ครับมีรถรับส่งตัวเรียบร้อย
อืม
ร้อย
อ่ะมาดูกู้แม่ลูกกู้นี้แหมกู้ครับผมลูกตัวปูนะครับ อ่าสี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับสี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ราคาห้องนะครับต่อรองได้ครับแม่มันสูงประมาณเมตรสี่สิบครับท้าย ประมาณนี้นะครับสภาพก็สดอยู่ครับผม สภาพสดอยู่ครับ สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะพ่อเนาะ นี่นะครับของอยู่มีกู้เดียวนี่ครับ นี่เจ้าของวัวครับผมอ่าพ่อทำครับผม อ่าลุงทำครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับใส่เบอร์ไว้เฮ้อ วันนี้ไผก็ได้งัวถูกกระจายมาต่อเอาเนอะพี่น้องเนอะ ครับผมขอบคุณครับพ่อมันๆครับ อ่ามาพ่อแม่สาวนี้นะครับ พี่น้องครับ อ่าของพ่อจันนะครับ วันนี้พ่อจันหมวกสารนะครับวันนี้พ่อผมได้ใส่หมวกกันแล้วครับใส่เสื้อกันฝนแตนนะครับ ผมนี่
ได้ฝนตก
อ่าฝนตกครับแต่ได้พ่อนี่
ห้าหมื่น
ห้องอยู่ห้าหมื่นนะครับ แม่สาวนะครับเป็นสาวอยู่นะครับ อ่าอนาคตใหญ่ๆอยู่ครับ สูงเมตรสี่สิบขึ้นครับ เมตรสี่สิบห้าพูดนะครับท้ายนะครับเมตรสี่สิบถึงเมตรสี่สิบห้า ครับผม นะครับอ่ะ แม่สาวนะครับ ห้าหมื่นนะครับห้องอยู่ครับห้าหมื่นสูงนะครับ ผม น้ำท่วมครับพี่น้องครับนะครับ เนี่ย สภาพนะครับห้าหมื่นห้องเนี่ยครับ อ่างัวป้อจันนะครับ ผม ตัวเดียวครับ ไผ่ก็ได้งัวถูกมาต่อนะครับ วันนี้ ป้อจันเฮาเนี่ยครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมานะครับเบอร์โทรเบอร์เก่านะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับมันหมานพ่อ
ครับ
ตัวไหนก่อน
ครับเพิ่มเดือนเนี่ยเก้าปัน
สาวเก้าครับพ่อขายอย่างเนี่ย
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับผมงัวปูอี้นะครับสองสองหมื่นเก้านะครับเข้าใจซื้อป่ะโอ้ถ้าเป็นช่วงก่อนมาได้เนาะ
ไม่ได้
มาได้ช่วงก่อนนี้สามหมื่นห้าสามหมื่นห้าเนี่ย
เนี่ยไม่รู้
นี่ครับผมสองหมื่นเก้านะครับเนี่ยเพิ่นจะเนี่ย ราคานี้นะครับน่าซื้ออยู่ครับผมอนาคตได้อยู่งัวของพ่อทองนะครับผม อ่าของลุงทองอ่าเนี่ยเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปเฮ้ยถ้าเปิ้ลมาขายไปเดี๋ยวนี้ก็ลองโทรมาหาม โทรมาถามเอาครับเนี่ย ลุงทองครับเนี่ยแต่ก่อนถ้าเป็นช่วงก่อนนี้มาได้นะครับ เนี่ย นี่มีสามหมื่นปลายนะครับ
ฝนตกกับกล้องท้องนัก
ครับ เข้าใจครับพ่อขอบคุณครับ ครับอ่ามาพ่อหัวปูนะครับนุ่มนะครับ ผมนี่นี่นี่ นุ่มนะครับตะไดตะไดลุงเหลือมเนี่ย
ซาไปครับซาไป
สาวปลายครับสองหมื่นปลายครับพี่น้องมาถึงสามหมื่นครับอ่ะ
ถึงสามหมื่นครับ
มาหารกันหลายติดกะท้ายสักหน่อยครับอ่าท้ายสูงเมตรสามสิบสามสิบหน่อยครับ นี่ครับหัวปูนุ่มนะครับลุงเหลือมมีตัวเดียววันนี้ อ่ามาถึงสามหมื่นนะครับ
ครับผม
สาวปลายพี่น้องเปิงใจกันโทรมาครับผมใส่เบอร์โทรไว้เฮ้อครับงัวลุงเหลือมนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับมันมานะครับผม
ครับผมครับผม
อ่าพี่น้องครับ <laughs> ชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ เออ อ่าชมบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ <laughs> เออ อ่าครับพี่น้องพ่อครับพ่อพันธุ์ครับผม เนี่ยครับอ่า บามันนะครับอ่าพ่อพันธุ์คุมฝูงครับใหญ่ๆสูงๆครับเมตรห้าสิบขึ้นครับกี่ตัวปะ สองตัวกะ
ออกย้ำกว่านี้
อ่าตัวนี้ตัวใดเนี่ย
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะครับใช้งานได้แล้วนะครับตัวนี้ก็ห้าหมื่นห้าครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้โบทนะครับเนี่ย ตัวนี้โบทนะครับผม โอ้ท้ายร้อยห้าสิบขึ้นครับเกือบร้อยหกสิบนะครับ
ครับได้เลย
อ่าใช้งานได้แล้วครับผสมได้เลยคุมฝูงได้นะครับพ่อพันธุ์นะครับสองตัว อ่าเนี่ยครับผมนี่ เนี่ย สองตัวนะครับตัวละห้าหมื่นห้านะป๋าเนาะ ครับผมเนี่ยของป่าสาเกานะครับพี่น้องเปิงใจโทรมาหาป่าครับวันนี้ไผ่เขาได้งอถูกมาต่อนะครับวันนี้ ครับขอบคุณครับมันมันครับ พี่น้องครับสำหรับอาหารวัวแม่พันธุ์นะครับผมที่มีประโยชน์กับแม่พันธุ์นะครับบ่ทำลายระบบสืบพันธุ์นะครับที่ผมใช้ในข้อกก็คือตัวนี้นะครับ ซี เค นะครับบะมียูเรียนะครับอันนี้ ดีกับแม่พันธุ์นะครับชัดเจนแล้วก็แร่ธาตุนะครับเป็นตัว เค ที เอฟ นะครับที่ผมใช้คู่กันอยู่นะครับ หันผลชัดเจนนะครับผมเป็นสัตว์ชัดเจนเป็นสัตว์ดีบัตรทำลายระบบสืบพันธุ์นะครับผมขอแนะนำตัวนี้นะครับผมที่ผมใช้ในคอกเห็นผลจริงนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยครับผมอ่าอยู่ที่ผมมีนะครับอันนี้เอาสิ่งดีๆมาแนะนำกันนะครับที่มีปัญหาระบบสืบพันธุ์ของแม่พันธุ์ที่โทรเข้ามานักๆนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับติดต่อมาเลยครับผม สวัสดีครับเจสวัสดีครับอ่าเล่นน้ำครับเจงัวมีไหน
พูด
อ๋อแม่ นี่นี่จุบนี้นะครับ
ฮะ
อ่า เนี่ยชุดนี้นะครับ
คู่แม่ลูกมึงตายเออ
เนี่ยชุดนี้นะครับผมงัวเจนะครับ
มีบนรถเพิ่ม
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นคู่แม่ลูกห้าหมื่นกว่านิด
คู่แม่ลูกห้าหมื่นกว่านิดๆครับห้าหมื่นป่านิดๆครับผม
ๆอันนี้ห้าหมื่นหกลูกโบ๊ทปุ่น
แล้วก็ อ่า ลูกโบดวนครับผมนี่ห้าหมื่นปลายนะครับคู่แม่ลูก
ครับ แล้วคู่นี้ห้าหมื่นห้า
คู่นี้ห้าหมื่นห้านะครับคู่ห้าคู่โบดนี่ห้าห้าสิบหกเนาะ
ครับผม
อ่าลูกมัน
คู่เป็นแม่มันตัวนี้เนาะ
เออลูกมันเก่งขนาดครับนี่แม่มันตัวนี้นะครับแม่มันกับโบดนะครับลูกมันเก่งขนาดครับเนี่ย ลูกตัวแม่นะครับโอ้
ลูกเทาโบ๊ท
ลูกเป็นโบดนะครับตัวแม่นะครับหนาตึกปึ๊กนะครับ เนี่ยครับแม่มันครับผม กูไม่ลูกห้าหมื่นปลายงัวงัวงัวสื่องัวสาวนี่เหรองัวเดียวนี่เหรอ
สาวโบ๊ทเนี่ย
อ่างัวสื่องัวสาวหมูนี่ตัวไหน
สาวแปดเกลืองครับ
สาวแปดเกิงครับงัวสาวปลายนะครับสาวแปดเกิงแล้วอีโหล หมูอีโหล
นะหามคลิปหามผมพูดหามคู่เลย
อ๋อมีของเจ้านะครับ
ลูกตัวแม่พูดครับ
อ่าอันนี้ลูกตัวแม่พูดนะ
พูดพูด
พูดไม่ลูกห้าสิบปลายเนาะ
ครับห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเอาพี่น้องครับคือถ้าเพิงใจนี่โทรมามาดูตัวในข้อนะครับวันนี้มัน ถ่ายทำค่อนข้างจะลำบากนะครับผมอ่ะอ่ะอีคิวซัง เนี่ย อ่า
เวคู่ก็ราคาย่อมห้ามสอง
ครับผม อ่าย่อมห้าเนี่ยเปิ้นดูอยู่นะครับนี่นะครับเจ้าของวัวเจนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องสนใจโทรมาหาเจนะครับมาพอตัวมาต่อเอาขอบคุณครับเจมันมันครับ
สวัสดีครับลุง
อ่ามาพอคู่นี้คู่นี้คู่ไม่ลูกเหรอ เอาแปลงัวป่ะ <laughs> กู้แม่ลูกตั้งแต่จี๊บเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดนะครับกู้นี้อ่ะสี่หมื่นเจ็ด อ่ะกู้นี้นะครับมูใหญ่นี้แล้วครับ
สี่หมื่นสอง
อันนี้สี่หมื่นสองแม่เดียวเนาะ
ครับผม
แม่เดียว นี่รู้แม่ลูกมันมีไหนเนี่ย
เล่เล่นี่ ขายลูกไปละ
อ๋อแม่เล่นี่ขายลูกไปแล้วแยกลูกไปแล้ว
สามหมื่นสอง
สามหมื่นปลายนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้มันถ่ายทำยากสักหน่อยนะครับ อ่าผมก็พยายามเก็บนี่นะครับอันอันนี้อันนี้มีลูกมีแม่ป่ะ
ผู้น้อยนี่แปดพัน
อ่าอันนี้แปดปันนะครับพี่น้องอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยบัตรถึงหมื่นนะครับหัวปูนะครับแปดปันนะครับผมเนี่ย อ่าพี่น้องครับเนี่ยครับ อ่านี่เจ้าของงัวครับผมอ่าจิ๊บนะครับ
ครับ
อ่าพี่น้องเอาสนใจก็โทรมานะครับผมใส่เบอร์โทรไปเฮือมาดูตัวมาต่อรองเอาเนาะจิ๊บเนาะ
โอ้ชื่อพวกผมแม่น
ครับผมเนี่ยหมูซื้อพุ่นกับแม่เนาะ อ่าไปดูงัวซื้อแหมครับ อ่านี่ครับงัวสาวน้อยนะครับผมตัวสามสามหมื่นปลายเนาะ ตัวสามหมื่นปลายนะครับมีกี่ตัวครับเนี่ย
นี่สองสามตัว
อ๋อหนึ่งสองสามตัวนี้นะครับผมอ่าเนี่ย เนี่ยครับผมงัวสาวงัวสาวน้อยนะครับตัวสามหมื่นปลาย อ่านะครับผม อ่าพี่น้องสนใจนะครับมาดูตัวมาต่อรองครับเจ้าของงัวครับผม
ครับ
เสียจิ๊บครับผมเบอร์เก่าเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องสนใจโทรมาครับขอบคุณครับผมมันๆครับ อ๋อมาพอกงัวงามครับ อ่าแม่แม่เท้าโบดนะครับขาวโบดนะครับ หัวโล้นแล้วครับ สาวกะ
แม่น้ำเลี้ยวกัน
มีลูกมาตัวแล้วครับ สูงเม็ดห้าสิบฝ่ายนะครับเม็ดห้าสิบห้ามีครับ สภาพสดอยู่นะครับตัวได้ตัวนี้
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้านะครับผม เนี่ยครับ อ่า กกขางใหญ่ขนาดครับห้าหมื่นห้าครับพี่น้องครับ อ่ะเนี่ยครับผม
นี่นี่นี่อยากจะให้ดูตัวนี้
นี่ ห้าหมื่นห้า สูงใหญ่ยาวนะครับผมหัวโล้นแล้วนะครับเลือดดีนะครับแม่นี้ห้าหมื่นห้า อ่ายังไม่ได้ใส่น้อยเนาะ
ครับยังไม่ได้ใส่ครับ
ครับผมเนี่ยแล้วตัวใดแฮม มูนะกะมูนี่กะ อ๋ออันนี้เอวคอดครับตัวใดเนี่ย
สิบปลายครับ
ฮะ
สิบเจ็ดกึ่ง
สิบเจ็ดเกิงอ่าเอเอวคอดนะครับเนี่ยมูน้อยๆนี่แม่เนาะ อันมาใจอ๋อครับผมนี่ของไอ้มุ้ยนะครับผมนี่ อ่าแม่นี้นะครับใหญ่ยาวแข้งขาดีนะครับผมสูงใหญ่ อ่ามาพอเอาครับพี่น้องมาพิจารณา ต่อรองเอาครับผมนี่ นี่เจ้าของงัวครับผมไอ้มุ้ยครับ
ครับ
พี่น้องปึงใจโทรมาครับขอบคุณครับไอ้มันๆครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ามาพ่อสาวนะครับสาวกู้นี้นะครับผม สาวว่าสาวครับ ตัวไหนตัวนี้สี่หมื่นสอง อ่าตัวนี้สี่หมื่นสองนะครับสูงเมตรสี่สิบขึ้นนะครับผม อ่าตัวนี้สาวสวัสดีครับลุงจ๋า วันนี้ ครับตัวเดียวกะ ตัวนี้ตัวไหน
นี่สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดตัวนี้สามหมื่นเจ็ดตัวนี้สี่สิบสอง
อันนี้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 ใส่ได้สองเนื้อไก่แล้วด้วย
อ๋อใส่แล้วนะครับอันนี้มันเป็นลูกผสมใส่แล้วได้สองเดือนปลายเนาะอ่าแล้วจุบนี้เหรอ
กูไม่ลูกนี้เจ็ดหมื่นสาม
กูแม่ลูก
เจ็ดหมื่นสามหรอ
อ่ากูแม่ลูกเจ็ดสิบสามนะครับลูกปูนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับอ่า
อันนี้แม่เป็นลูกสี่สิบสาม
อ่าอ่าอ่าเนี่ยครับลูกมันนะครับ ลูกตะปูนะครับ เนี่ยอันนี้เจ็ดสิบสามเนาะ
โอ้แดงฝาลูกอ่ะ
กูไม่ลูกเจ็ดหมื่นสามน้องยุทธเนาะเนี่ย นี่เจ็ดหมื่นสามครับลูกปูนะครับ โอ้นี่ครับลูกมันก็เก่งนะครับลูกก็เก่งหนาดีขนาดครับเนี่ย อ่าหนาดีครับเนื้อหนังดีขนาดเนื้อตัวดีขนาดครับ เจ็ดสิบสามตัวแม่สาวนี่เหรอ สี่หมื่นสามแยกลูกไปแล้วเนาะ แยกลูกไปแล้วสี่หมื่นสาม
ใส่ได้สองเดือนแปดแล้วครับ
ใส่ได้สองเดือนป่ายแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับพี่น้องครับอ่างัวเนี่ย มาดูตัวเอาครับมาต่อรองเอา นี่ครับเจ้าของงัวลุงยุทธนะครับ
ครับผมครับผม
พี่น้องสนใจโทรมาครับ
ครับผม
ขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
ครับงัวมีไหน อ่ามาพอกู้นี้ครับพี่น้องครับ บดนะครับสาวกะ สาวนะครับสาวนะครับ อ่านี่ครับบดตึงกู้นะครับผมสูงเมตรห้าสิบนะครับท้าย ตัวนี้ตัวใดครับลุงศักดิ์ คู่นี้แปดสิบป่ายนะครับแปดหมื่นป่ายนะครับสาวตึงกู้นะครับผม เนี่ยครับ หัวบามัน โบดนะครับผม อ่า บามันโบดนะครับนี่ ท้องว่างหมดเนาะ ท้องว่างแปดหมื่นป่ายครับคู่นี้ครับ ตัวโต๊ะตัวสี่หมื่นป่ายครับนี่เจ้าของวัวครับผมลุงศักดิ์ดอยรอครับ อ่าเนี่ย นี่ครับพี่น้องสนใจนะครับเปิงใจนี่ มาดูตัวครับมาต่อรองเอาครับเนี่ยโบดนะครับสาวโบดตึงคู่ นี่ครับ เนี่ย ครับลุงศักดิ์มีคู่เดียวนี่กะ คู่เดียวเนี่ย อ๋อแม่ดำนี่แม่หนอ แม่ดำนี่จะได้ สามสิบห้าเนาะเนี่ยแม่ดำนี่สามสิบห้านะครับหัวล้นนะครับอ่าสามสิบห้านะครับพี่น้องครับแม่ดำนี่ครับ อ่านี่ครับ ฮะแม่ลูกของกู้นี่กะ แม่ลูกเนี่ย กู้กู้แม่ลูกจะได้ สี่หมื่นป่ายครับเพราะห้าหมื่นป่ายห้าหมื่นป่ายครับ นี่ครับกู้แม่ลูกนะครับแม่ลูกแม่ ลูกมันก็ดีขนาดครับเสียแต่บโบดครับ อ่ะเนื้อตัวดีขนาดครับผมนี่ เนื้อหนังดีครับห้าหมื่นป่ายเนาะ เนี่ยครับห้าหมื่นป่ายนะครับลูกแม่ลูกแม่นะครับ เนี่ย นี่เจ้าของวัวครับผมนี่ พี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอาลุงศักดิ์ดอยรอครับผมขอบคุณนักๆนะครับลุงศักดิ์ ครับ มันมานครับ สามตัวครับพี่น้องครับวันนี้ผมสู้ชีวิตขนาดครับสภาพอากาศก็สู้ผมเหมือนกันนะครับ <laughs> ไอ้ตะไดเนี่ย สี่หมื่นเก้านะครับห้องอยู่ครับ ตัวนี้ผสมหรือยังก็
ยังยังครับ
ยังน้องมาสาวเนาะ มาสาวนะครับสี่หมื่นเก้าครับสูงกับประมาณเม็ด เม็ดสี่สิบครับบักเกินนี้ครับ แม่นี้เนาะ แม่นี้เจ็ดหมื่นปลายมาแล้วเนาะ รับประกันท้องนะครับใส่ยังไว้ ปีศาจแดงนะครับใส่ปีศาจแดงไว้ครับ สูงเมตรสี่สิบห้าขึ้นครับแม่นี้ รับประกันท้องนะครับสี่เดือน อ่าแล้วแม่นี้รู้แม่โบดเนี่ย สาวโบดนี่สี่หมื่นเก้าเหมือนกันครับผมสูงกับเมตรสี่สิบปลายครับ นี่ครับสามตัวนี่น้อยเนาะ อ่านี่ครับเจ้าของวัวครับผมอ่าไอแผนเขาครับผมพี่น้องสนใจโทรมาครับวันนี้วันนี้ขอฮื้อต่อนะครับพี่ขอบคุณครับไอ้มันมันครับ มานี่ครับไอ้สวัสดีครับ สามแดงนี่ครับ สามแดงนี่ตัวละเท่าไหร่ ฮะ ตัวละหกสิบปลาย ครับผมมีมีตัวไหนที่มันมันแล้วก็ ตัวไหนตัวไหนที่ผสมที่มันแล้วมีก็ ฮะ ผสมหมดวะผสมไปแล้ว อ๋อตัวนี้สามเดือนปลายนะครับ
เดินไปรับประกาศท้อง
ประกันท้องนะครับผม
ตัวนั้นจะออกแล้ว
อ่าตัวนั้นจะตัวนั้นก็จะเกิดแล้วนะครับตัวตัวนี้รู้ตัวตายนี่รู้
ตัวนี้ได้เดือนฝ่าย
ตัวนี้ได้เดือนปลายนะครับผม อ่า งัวสดๆนะครับงัวสาวนะครับผมอ่าเนี่ย อ่าสดๆอยู่นะครับผมเนี่ย สูงกับเม็ดสามสิบสามสิบปลายหาเม็ดสี่สิบครับ อ่าตัวนี้หกสิบห้าครับผม ตัวนี้ใกล้เกิดแล้วครับลมลงลงบวมแล้วครับผม
นี่ตัวเจ็ดหมื่น
อ่าตัวนี้น่าจะประมาณแปดเดือนครับเจ็ดเดือนปลายแปดเดือนครับแปดเดือนใกล้ละ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เขาไว้เจ็ดสิบ
ตัวนี้เจ็ดสิบนะครับผม ตัวนั้นก็เจ็ดสิบเนาะ สามตัวนะครับผมนี่วันนี้ ท้องนะครับผมประกันท้องครับผมนี่ครับเจ้าของวัวครับผมไอ้แดงเขาครับ วันนี้ทุลักทุเลหน่อยครับพี่น้องครับเพิ่งใจกับโทรมาต่อรองเอาครับผมวันนี้ใครขายละ
อะไรกับขาย
นี่ ขายได้ก็ขายนะครับพี่น้องสภาพนะครับวันนี้ อ่าฝนตกตั้งแต่ตีสามตีสี่นะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผม
ยังไปยุบเลยนะ แต่ดาวอะไรอุ่น
อ่าครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับเสาร์นี้นะครับผมก็พยายามถ่ายให้เต็มที่นะครับ อ่าฝนตกขนาดครับพี่น้องครับวันนี้ถ้าจะได้ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เนี่ยสภาพนะครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับยังยังไม่หยุดนะครับพี่น้องครับ เนี่ย อ่าราคางัวกะ ฝนตกมันก็ยังว่านะครับพี่น้องครับเนี่ย คนกับบักพ่อค้ากับบักไข่เข้ามานะครับ มีแต่ว่าบันักนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ